ก็สวัสดีครับ <coughs> FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ ก็มาดูข้อมูลอีกข้อมูลนะครับ ก็คือชุดเด่นในหลัก10 หน่วยนะครับ เน้นไปที่ 10 หน่วยนะครับ หรือ 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะเพื่อนๆนะครับ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็เดินดีมาที่ 25 งวดติดนะครับ แต่แอดยกตัวอย่างมาให้ชมนะครับ เพราะว่าเขาจะหมดหน้ากระดาษพอดีนะครับงวดที่แล้วถ้าใครจำได้นะครับแอดให้ไป 03 นะครับพลออก 583ก็เข้าที่เลข 3 นะครับเนาะอันนั้นมันเต็มนะครับแอดก็เลยมาเขียนใส่แผ่นใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนาะแอดขออนุญาตปรับกล้องนะจะได้เห็นชัดๆขึ้นนะครับเนาะนะครับ ก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่และเก่ายังไงแอดก็ขอฝากนะครับฝากช่องด้วยนะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับเนาะแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำในการทำหาข้อมูลนะครับ แนวทางมาให้เพื่อนๆ FC นะครับได้ดูกันนะเป็นข้อมูลตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับถูกไม่ถูกยังไงแอดก็กล่าวคำว่าขออภัยมาในหน้าที่นี้นะครับเนาะถ้ามันไม่มาแอดก็ขอไปถ้ามาแอดก็ดีใจนะครับเนาะนะครับหวยสูตรนี้นะครับก็ทุกสูตรนะไม่ว่าสูตรนี้หรอกนะครับเป็นทุกสูตรทุกสูตรที่แอดเอามาแบ่งปันนะครับ ก็ได้จัดทำนะครับจะทำแล้วก็วิธีทำนะครับวิธีทำมาแบ่งปันนะครับ เป็นแนวทางให้เนาะนะครับ ก็นะก่อนที่เราจะไปกันเราก็ไปดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะจะได้เข้าใจเนื้อหากันนะครับเนาะคำเตือนนะครับ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับขออนุญาตปรับกล้องนะจะได้เห็นชัดๆกันนะครับเนาะคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางนะครับ ให้หรือแบ่งปันข้อมูลแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะทุกข้อมูลที่ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับเนาะแอดขออนุญาตปรับกล้องกลับมาในจุดเดิมนะครับเนาะจะได้ชัดๆกันนะนะครับ แล้วก็นะครับ ใครอยาก เข้ากลุ่มนะครับเนาะก็ พูดคุยกันนะครับเนาะไปพูดคุยกันนะครับก็พิมพ์ S แล้วก็ HG59 นะครับพิมพ์ S นำหน้านะครับเนาะก็ไปสอบถามพูดคุยกันนะครับส่วนใครชอบการบรรยายนะครับก็ นะครับ YouTube เลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะ ก็ฝากกันไปเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้นะครับเนาะ นะครับทีนี้เราก็จะมาดู ในส่วนของ เส้นทางการเดินของตัวเลขและสถิตินะครับผมก็ยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมด ยกตัวอย่างมาให้7งวดนะครับเนาะ7งวดนะครับนะแอดยกตัวอย่างมาให้7งวดมันเดินดีมาที่25งวดนะแต่แอดยกตัวอย่างมาให้ชมนะครับเนาะ นะครับเพื่อ จะได้ไม่เสียเวลากันมากนะ และนะกระดาษมันก็หมดนะครับเพื่อนๆนะ กระดาษมันก็หมดพอดีนะแอดก็เลย ยกตัวอย่างมาให้นะครับเนาะ เพื่อ FC นะจะได้ดูกันนะครับเนาะ และทีนี้เราก็มาดูกันนะครับเนาะ นะครับ แอดขอลงนามปากกานิดหน่อยนะครับเนาะ นะครับเนาะ แอดต่อ Channel นะครับเนาะ นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างมานะครับ งวดแรกนะครับเนาะก็คำนวณได้92นะครับพอเราออก012นะครับเนาะเพื่อน ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับเนาะ ชอบเสี่ยงดวงนะครับเนาะ ก็ เน้นไปที่2ตัวนะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะให้ติดเลข2ตัวนี้ไว้นะครับเพื่อนๆนะให้ติดเลข2ตัวนี้ไว้นะครับจะได้นะครับ จะได้ ตัดสินใจถูกนะครับเนาะถ้าไม่มี2ตัวนี้นะครับ ก็ไม่น่าติดไม่น่าลงทุน เอาแค่นั้นแหละนะครับเนาะนะสำหรับใครที่ฝันไม่แม่นนะครับใครที่ เหนื่อยแล้วกลับมาจากทำงานก็ มา2ตัวนี้นะครับเนาะในช่วงของวันที่16เนี่ยนะถ้าทุกท่านเห็นแล้วก็แอดเขียนให้แล้วแหละนี่นะครับแต่แอดจะบอกวิธีคำนวณให้เหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วเพื่อนๆก็ไปคำนวณดูเอานะครับเนาะ และต่อมานะครับเนาะ ก็คำนวณได้36นะครับพอเราออก196นะครับก็เข้าไปที่เลข6นะครับเนาะ นี่ นะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้70นะครับพอเราออก807เนาะก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับเนาะ ใครจะไปคิดว่ามันจะมา2ตัวคู่ ในลักษณะนี้นะมา2ตัวแอดก็จะวง2ตัวนี้ไปเลยง่ายดีนะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้70เหมือนเดิมนะครับพอเราออก417นะครับก็เข้าไปที่เลข7นะครับเข้าไปที่เลข7นะนี่นะครับเนาะ นะครับงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้25นะครับ พอเราออก405นะครับก็เข้าไปที่เลข5นะ นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็เดินต่อถือว่าเดินยาวนะครับ25งวดเนาะงวดที่แล้วก็เข้านะครับเนาะงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้92นะครับผลออก594นะครับก็เข้าไปที่เลข9นะครับเนาะ ในหลัก10นี่นะครับนะเพื่อนๆดูเอาที่วงไว้นั่นแหละนะครับเนาะ นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะงวดของ16สิงหาที่ผ่านมานะครับเนาะ แอดก็ คำนวณได้03นะครับพอเรา583ก็เข้าไปที่เลข3นะครับเนาะ นะ ก็ถือว่า มาดีนะครับเนาะ นะ และทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้อง มาดูกันนะครับว่า งวดนี้ที่แอดเขียนให้เนี่ยนะครับนะ จะติดใจในเลข ดังของ ท่านใดหรือเปล่านะหรืออยู่ในใจของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับจะเอาตัวใดไปเป็นตัวหนึ่งหรือเอาตัวหนึ่งไปเป็นตัวยืนนั่นก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะแต่ถ้าดูของผมก็ใช้ถ้าท่านจะใช้แนวทางวิเคราะห์ของผมก็ดูให้จบคลิปนะครับนะครับเรามาดูกันนะครับ งวดนี้ได้2กับ5นะครับจะมา1ตัวนะเพื่อนๆนะ ไม่ อาจจะมา2ตัวก็ได้นะ แต่ส่วนมากตามสถิตินะครับ มา2ตัวนี่จะน้อยมากนะ ต้องมาตัวเดียวนะครับนั่นมีแค่2กับ5นะครับเนาะเพื่อนๆก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบ2และ5นะครับเนาะเด่นที่10หน่วย2ตัวนะครับติดไป2ตัวนี้ระหว่าง2กับ5นะครับ งวดนี้5จะจากหลักร้อยนะครับเนาะจะมาอยู่ที่หลักหน่วยไหมนะครับ มาอยู่หลัก10ไหมนะครับและเลข2ในจากงวดที่แล้วที่มาจาก4 2 2ตัวล่าง จะขยับขึ้นมาบนไหมในตำแหน่งใด เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับกับงวดของวันที่1กันยายน นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการคำนวณนะครับเนาะแอดก็ ทำวิธีการคำนวณให้ตรงนี้ให้ครับเพื่อนๆก็ คำนวณเอานะเพื่อนๆนะแคปหน้าจอเลยนะครับแอดจะไม่อธิบายนะให้คลิปมันยาวนะเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อกันนะแค่นี้ก็ไม่ค่อยมีคนติดตามแล้ว <laughs> นะครับ แคปไว้หน้าจอเอานะครับนี่ที่ตามไฮไลท์นี่แหละครับ ก็แคปเอานะครับแอดจะไม่อธิบายนะในคลิปนี้ จะไม่อธิบายไม่บวกให้นะครับ เพื่อนๆบวกเอาเลยนะครับเนาะ แอดติ๊กติ๊กติ๊กไว้ให้แล้วก็ไปคำนวณดูนะครับ2ขีดก็คือจำนวนครั้งที่บวกนะครับ นะมากกว่า1ขีดมากกว่าที่1มาก1ครั้งเนี่ยตัวเลขที่มาประผลเนี่ยก็คือบวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับเนาะดูขีดให้ดีนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ซูมนะครับขยายดูเอานะครับผลการคำนวณที่ได้นะครับก็คือ2นะครับและ5นะ ของงวดวันที่16นะครับก็คือ เพื่อนๆแคปไปแล้วนะเพื่อนๆแคปไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตรงนี้แหละครับนี่ก็คือตัวเดียวกันนะยังไงแอดก็ขอฝากติดตามก็แล้วกันนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่องแอดด้วยนะครับเนาะ ก็ตามที่บอกนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นชุดสรุปของสูตรใหม่นะครับเนาะ เป็นชุดสรุปของสูตรใหม่นะครับเราก็จะต่อดูกันด้วยนะครับ ชุดสรุปสูตรเก่าเนาะจากงวดที่แล้วเฉียดฉิวเนาะเฉียดฉิว3ตัวโต๊ดเนาะ ให้ 9 กลับมา 8 เนาะงวดนี้เราไปตามอีกทีจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับเนาะยังไงก็ขอฝากช่วยด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะบ๊ายบายสวัสดีครับ